เรื่องราวของชีวิตของคนคนหนึ่งนั้นเราไม่ทราบนะครับว่าจะต้องเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้าง เป็นเรื่องราวที่สุดที่จะคาดการณ์ได้ทีเดียว เหมือนกับเธอคนนี้ครับที่เธอเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของเธอนั้น จะต้องตกอยู่ในสถานการณ์คับขันใกล้ตายขนาดนั้น แต่ในที่สุดเธอก็รอดมาได้ราวปาฏิหาริย์ทีเดียว ท่านผู้ชมอาจจะจำเหตุการณ์เครื่องบินสายการบินเอธิโอเปียโดนสลัดอากาศจี้และตกลงในมหาสมุทรอินเดียเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้นะครับ ถ้าจำไม่ได้เราจะไปชมภาพเหตุการณ์เครื่องบินดิ่งลงทะเลในช่วงที่แตะผิวทะเลเป็นภาพที่ถ่ายได้โดยช่างภาพสมัครเล่น เอ่อ เป็นนักท่องเที่ยวที่อยู่แถวนั้นพอดีนะครับ เป็นภาพที่ยังคง ตรึงตาตรึงใจท่านผู้ชมหลายๆท่านในขณะที่เดียวเชิญชมครับ เชิญครับ นี่แหละครับ ตกฮะเครื่องบินตกในเครื่องบินลำนี้มีผู้โดยสารทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะครับ และหนึ่งในจำนวนผู้โดยสารที่รอดตายทั้งหมดนั้นมีเธอคนนี้ครับ แขกรับเชิญท่านต่อไปของเราในวันนี้ เธอเป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง แต่ที่สำคัญก็คือเธอเป็นคนไทย และเป็นคนไทยเพียงคนเดียวบนเครื่องบินลำนั้น เธออยู่ตรงนี้แล้วครับ พร้อมที่จะถ่ายทอดเหตุการณ์ระทึกขวัญในวันนั้นในวินาทีนั้นที่เธอรอดตายจากเหตุการณ์นั้นมาได้ให้กับเราได้รับฟัง ขอเชิญท่านพบกับคุณชัญญาสว่างโรจน์ฮัดโด คุณชัญญาสว่างโรจน์ฮัดโดนะครับนามสกุลทั้งไทยและฝรั่ง ชื่อเล่นว่าคุณป้อมขออนุญาตเรียกคุณป้อมแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผ่านมากี่วันแล้วฮะประมาณเดือนหนึ่งวันที่ ยี่สิบสาม อันนี้ก็ประมาณ
ก็ครบเดือน
ครบเดือนประมาณเดือนหนึ่งพอดีนะฮะ ตอนนี้จิตใจสงบลงหรือยังฮะหายตื่นเต้นหรือยังฮะ
ตอนนี้ตื่นเต้นออกทีวีนะคะ
ตื่นเต้นออกทีวีมากกว่า โอ้โหผ่านเครื่องบินตกมาแล้วแล้วมาออกทีวีตรงนี้ของเขาเรียกว่าขี้ผงนั่นแหละฮะ
ออกก็เครื่องบินตกไปแล้วเนี่ยค่ะตอนนี้ทีวีเพิ่งครั้งแรก
เพิ่งครั้งแรก แต่จริงๆแล้ว คุณป้อมนี่ออกทีวีมามากมายหลายครั้งในช่วงตอนอยู่ต่างประเทศ เพิ่งกลับมาเมืองไทยครั้งนี้เป็นครั้งแรกหลังจากที่เครื่องบินตก
ค่ะ
นะฮะเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนเป็นคนตรังนะคะ
เป็นคนปากใต้นะครับเป็นคนตรัง กลับมาคราวนี้มาชั่วระยะสั้นเท่านั้นเองที่ทำอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วครอบครัวอยู่ต่างประเทศ
ตอนนี้อยู่บอมเบย์นะคะ
อยู่บอมเบย์
สามีเป็นกงสุลใหญ่ของอเมริกานะคะแต่ว่าประจำบอมเบย์นะคะ
หมายความว่ากรุงบอมเบย์นี้ไม่มีสถานทูต
ค่ะ
สถานทูตนี้อยู่ที่
นิวเดลีค่ะ
นิวเดลีนะฮะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นภรรยาท่านกงสุล
ค่ะ
ก็คงจะเรียกได้อย่างนั้น มิสซิส ฮัดโด แต่เป็นคนไทยนะครับเป็นผู้ที่เดินทางไปไหนมาไหนมากมายในฐานะที่สามีเป็นนักการทูต ไปบ่อยไหม
ค่ะแล้วก็ไปเที่ยวเองด้วยนะคะ
ไปเที่ยวเองก็หลายครั้งกลับมาเมืองไทยวันละวันละไม่ใช่ปีละกี่ครั้ง
ปีละอย่างน้อยสามครั้งนะคะ
ปีละอย่างน้อยสามครั้งจะเห็นว่าคุณป้อมเป็นผู้ที่คุ้นเคยกับเครื่องบินเป็นอย่างมากว่างั้นนะฮะ เหตุการณ์ในวันนั้นเกิดขึ้นยังไงคุณป้อมและสามีมิสเตอร์ฮาโดเดินทางไปด้วยกันกำลังจะไปไหนจากไหนไปไหนฮะ
กำลังจะไปเคนยานะคะ
จากจาก
จากบอมเบย์นะคะ
จากบอมเบย์ที่อยู่
ก็ขึ้นเครื่องตอนเช้าใช่ไหมคะ จากบอมเบย์นี่ไป เอธิโอเปียค่ะ
ครับ
ไปเปลี่ยนเครื่องที่เอธิโอเปีย แล้วก็จากเอธิโอเปียต่อไปเคนยา
ชั่วโมงในการบินบอมเบย์
ประมาณห้าชั่วโมงนะคะ
จุดหมายปลายทางก็คือ
เคนยาจากเอธิโอเปียจะไปเคนยาอีกสามชั่วโมงนะคะ
เคนยา อีกสามชั่วโมงว่ามันจะรวมแล้วประมาณแปดชั่วโมงนี่คือเส้นทางของเครื่องบินจะเรียกว่าเครื่องบินมรณะก็คงจะพูดได้ตกไปแล้วลำนี้นะครับ
ค่ะ
เครื่องบินลำนี้จริงๆแล้วผมบอกว่าเป็นเครื่องบินที่บินจากประเทศไทย
มาจากกรุงเทพนะคะ
ขึ้นจากดอนเมืองฮะ ต้นทางจากดอนเมืองแล้วก็ไป ที่บอมเบย์นะครับก็รับคุณคุณป้อมนะฮะคุณป้อมก็ ไปไม่ใช่คนเดียวนะฮะตอนนั้นผู้โดยสารประมาณกี่คนไม่ทราบขึ้นที่บอมเบย์
ร้อย คิดว่าหกสิบกว่าคน
หกสิบกว่าคนนะครับมาจากกรุงเทพก็มีคนไทยอาจจะไปลงที่บอมเบย์หมดแล้ว
ค่ะ
บนเครื่องบินลำนั้นมีคุณป้อมซึ่งเป็นคนไทยคนเดียว
คิดว่านะคะ
คิดว่านะฮะ แล้วก็จะไปที่เอธิโอเปียเพื่อจะต่อไปเคนยาเส้นทางตรงนี้คือแปดชั่วโมง ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอขึ้นไปถึงเนี่ยลองเล่าเหตุการณ์ระทึกใจให้ฟังเลยก็ได้นะครับว่าขึ้นไปถึงนี่สลัดอากาศขึ้นมาจี้ยังไงฮะเราเคยเห็นแต่ในหนัง
ก็เหมือนในหนังนะคะ
<laughs> เอาเลยครับครับขอบคุณมากทั้งนั้น รายละเอียดก็ได้ฮะคุณป้อม
คือเวลา เครื่องบินขึ้นไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ
อ่า
ก็แบบมีคนสักสองสามคนคิดว่าสามคนนะคะวิ่งไปข้างหน้าไปที่ห้องกัปตัน แล้วก็คนผู้โดยสารก็โวยวายแต่เป็นภาษาแอฟริกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหม
บนเครื่องบินลำนั้นโดยมากจะเป็นชาว
คนแอฟริกันนะคะ
แอฟริกันคือคนดำหมดว่างั้นนะฮะ
ค่ะแล้วก็คนอินเดียแต่คิดว่าคนแอฟริกันมากกว่า
มีฝรั่ง
มีฝรั่งด้วยนะคะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เอเชียนเท่าที่เห็น
ก็
คนไทย
ห้าเปอร์เซ็นต์มีคนเกาหลีด้วยค่ะมีญี่ปุ่นด้วย
อ๋อฮะ แน่ๆก็คือไม่มีคนอื่นที่จะพูดภาษาไทยได้
ค่ะ
มีคุณป้อมอยู่คนเดียว
มีแฟนค่ะพูดภาษาไทยได้
เอาพูดภาษาไทยได้อ๋อให้ดูหน้า ท่านกงสุลก่อนนะครับมิสเตอร์ฮาโด ท่านนี้ครับ ท่านนี้ นี่คือสสภาพที่เป็นอยู่เมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วไหมฮะ สองอาทิตย์ที่แล้ว
สิบวันก่อนนะคะ
สิบวันก่อนนะครับประมาณ สิบวันก่อนตอนแถลงข่าวนะฮะเป็นท่าแถลงข่าวที่คิดว่าคงไม่มีใครถือสาที่สุดเลยเพราะว่านี่คือผลที่ได้มาจากการที่เครื่องบินตกนะฮะเอาละครับมีสองสามคนซึ่งเป็นคน ผิวดำ
ค่ะคนผิวดำเขาก็วิ่งไปข้างหน้านะคะตรงที่ห้องกัปตัน
ฮะแล้วไงฮะ
แล้วก็ ครั้งแรกก็คิดว่ามีไม่ทราบว่าไม่รู้ว่ามีไม่ไม่คิดว่าเป็นไฮแจ็คนะคะ ไม่คิดว่าเป็นสลัดจี้ใช่ไหมคะก็คิดว่ามีเหตุการณ์อะไรข้างหน้าอาจจะทะเลาะกัน
สลัดอากาศที่เราเห็นในบนเครื่องบินโดยมากเนี่ย ไอ้โม่งบ้างนะฮะเออปิดหน้าปิดตามีไหมฮะมีไอ้โม่งไหมฮะ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ใส่นะคะ
โอ้ยตอนนั้นยังไม่ได้ใส่นะเอามาใส่ทีหลัง
ค่ะไม่ใส่ทีหลังในห้องกัปตัน แต่ไม่ได้ไม่เห็นนะคะคนเขาบอกตอนหลังพอเขาไปอยู่ข้างในห้องกัปตันแล้วใช่ไหมคะ
เออ ฮะ
แล้วสองคนนี้เขาอยู่ข้างหน้าเขาเขาก็เดินไปเดินมาระหว่างทางขวาทางซ้าย
อ่า ตอนนั้นเราเห็นไหมฮะว่าเขามีอาวุธไหม
ถือขวดเหมือนขวดเหล้านะคะแต่คิดว่าเป็นน้ำมันเพราะว่าสีเหมือนน้ำมัน
ครับ อ่า
แล้วก็อีกคนหนึ่งมีดาบไอ้ไม่ใช่มีดาบมีมีขวานนะคะ ขวานในเครื่องบินที่เขาเอาจากเครื่องบินที่เวลาเขาจามประตูเคยเห็นไหมในเครื่องบิน
ขวาน อ๋อขวานฉุกเฉิน
หาขวานฉุกเฉิน
ฮะ
แล้วก็อีกคนหนึ่ง
แล้ว
เขาถือถุงนะคะไม่ใช่ถุงเขาถือถุงเขาใส่ถุงมือแล้วเขาบอกว่านี่เป็นระเบิด
อืม
ก็ไม่มีใครเห็นว่าเป็นระเบิดจริงหรือเปล่า ก็ประมาณสิบนาทีเขาก็วันคนหนึ่งเขาก็ประกาศบอกว่าเนี่ย เขาเป็นนักโทษนะที่เพิ่งหลุดจาก จากคุกมาอะไรเงี้ย
ฮะ
แล้วก็เขาเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาล
รัฐบาลของเอธิโอเปีย
คิดว่าคือคือเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยชัดนะคะแต่เขาพูดฝรั่งเศสกับ กับเอธิโอเปียสองเขาพูดสามภาษาเลยนะคะ
พูดภาษาอังกฤษแล้วก็แปลเป็นฝรั่งเศสแล้วก็เป็นภาษา
แล้วก็แปลเป็นเอธิภาษาเอธิโอเปียภาษาหนึ่ง
เอธิโอเปีย จับความได้ความว่าเขาออกมาจากคุก
ค่ะออกมาจากคุกเพิ่งออกจากคุกแล้วก็เนี่ยเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาล
อ่ะ
แล้วตอนนี้ก็จะยึดเครื่องบิน แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะไปไหน
พอพูดคำว่าจะยึดเครื่องบินนี่แล้วผู้โดยสารเป็นไงฮะ
ก็เงียบสิฮะก็กลัว
อ๋อเลย อ๋อไม่มีใคร
ไม่มีฮะก็เงียบเพราะเขาบอกเขามีระเบิดนะคะ
โอ้อะไรเงี้ย อ๋ออ๋อนะฮะคุณป้อมซึ่งนั่งอยู่ใกล้กับสลัดอากาศแค่ไหนฮะ
ใกล้ค่ะค่ะ ก็ เขาอยู่แถวหนึ่งป้อมอยู่แถวเก้านะคะ
โอ้ห่างกันแค่เก้าแถวเท่านั้นเอง
ค่ะ
ใจตอนนั้นคิดยังไงฮะพอเขาบอกว่าเป็นการจี้เครื่องบิน
ก็ ตอนนั้นนะคะ
ฮะ
ยายบอกตรงๆว่า
บอกตรงๆฮะ กลัวไหมฮะ
ไม่กลัวนะคะเพียงแต่คิดว่าเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่เราจะถึงได้ดูสัตว์นะเนี่ยได้ดูได้ได้ไป
<laughs> อ๋อจะไปเที่ยวเคนยาจะไปดูสัตว์นะฮะ
ค่ะ
ไม่กลัวเลยครับว่าเขาจะแล้วแล้วไม่สงสัยแล้วแล้วเขาจะจี้ไปไหน
ก็เหมือนในหนังนะคะเขาจี้แล้วเขาก็ ก็ต้องลงใช่ไหมคะลงที่ประเทศอะไรก็ได้แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวก็ทหารมาจับเขาเองแล้วก็เขาตายเอง
<laughs> คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ค่ะก็ดูหน้าตาเขาก็บอกเดี๋ยวเขาก็หน้าตาเขาแบบดำๆนะคะเขาคนดำใช่ไหมคะเขาก็เห็นเขาหน้าหน้าเขาดำกว่าป้อมเงี้ยเขาก็คงตั้งตาย
เออ เออ <laughs> เอาประเภทเขาเรียกว่าดูโง่เฮงไปด้วยนะฮะ
นะ อ่าฮะ
โง่เฮงเป็นไงฮะหน้าตา
ก็มองมองนะคะ
ดุไหมฮะตา
ไม่ดุนะคะหน้าเด็กนะคะเขายังเด็กอยู่ยี่สิบกว่าปีเอง
หน้าเหี้ยม อายุประมาณยี่สิบกว่าเป็นผู้ชายทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
เอ่อแล้วแล้วเขาข่มขู่ผู้โดยสารแบบในหนังไหมฮะ
เขาไม่ได้ข่มขู่อะไรเลยนะคะแบบคนเหมือนกับเหมือนเด็กนะคะเหมือนคนใจดีมากกว่า
เลิกครับเขาไม่เขาไม่ได้
ก็ไม่ คิดว่าคงมีปัญหาโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอาโรคจิตด้วย
คะพอดีเคยทำงานอยู่โรงพยาบาลโรคจิต
<laughs> อ๋อก็เลยก็เลยพอที่จะเดาได้ เอ่อสามีเหรอฮะสามีซึ่งเป็นนักการทูตนั่งอยู่ตรงนั้น
สามีเขาก็แบบตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะเขาเป็นนักการทูตใช่ไหมคะถ้าสมมติว่า
ฮะ
พวกตัวประกันไอ้พวกไอ้สลัดจี้เนี่ยค่ะจะจับตัวประกันก็คงจะเลือกสามีเป็นคนแรกคิดว่า
ถ้าเขาทราบว่าเป็นนักการทูต
ถ้าเขาแบบว่าถ้าเขาจะเลือกใครแล้วก็ต้องดูพาสปอร์ตใช่ไหมคะ
อ่า
ก็คงจะเลือกสามีเป็นคนแรกคิดว่า
เอาละครับทีนี้ สามีมิสเตอร์ฮาโดก็อาจจะนั่งกลัวอยู่บ้างแล้วได้พูดพูดพูดอะไรกันยังไง
ก็บอกเขาว่าไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวพวกนั้นก็ตายแล้วเราก็ได้ออก ซี เอ็น เอ็น
อ๋อ ได้ได้ออกข่าวเองนะออกเองเอง
ได้ออกข่าวเอง
แต่ว่าผมว่ามิสเตอร์ฮาโดคงไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ
เขาก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องตลกนะนี่เรื่องเรื่องเรื่องซีเรียสอะไรเงี้ย
หลังจากเครื่องบินขึ้นไปบนฟ้านานเท่าไหร่แล้ว
ใช่ไหม ฮะ ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงแสดงว่าเรายังมีเส้นทางเดินไปอีกตั้ง
ต้อง
เจ็ดชั่วโมงครึ่ง
ไม่อีกสามอีกสองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงเอง
อ๋ออันนี้ leg สุดท้ายคือขึ้นจาก
ค่ะจากจาก
เอธิโอเปียจะไปเคนยาอ๋อ
เอธิโอเปียค่ะ
leg สุดท้ายเอ่อเพราะอีกสองชั่วโมงกว่า
ค่ะ
คนอื่นเขาตบประมายังไงไหมแล้ว
คือทุกคนก็เงียบหมดนะคะ
อืม
แล้วก็บินวนอยู่อย่างนั้นประมาณสองประมาณสามชั่วโมงกว่า
แอร์โฮสเตสนะฮะแอร์โฮสเตสทำไหม
แอร์โฮสเตสก็นั่งอยู่ที่ข้างหลังนะคะเพราะว่าเขาเขากำลังจะเสิร์ฟอาหารนะคะ แต่ว่าโจรสลัดเขาบอกว่าหยุดเสิร์ฟหยุดทำอะไร
อืมไม่ให้ทานไม่ให้อะไรอย่างไรใดทั้งสิ้นเอ่อเพราะฉะนั้นบินวนอยู่เป็นชั่วโมง
อ่า เป็นชั่วโมงนะคะ
มีใคร แน่นอนคิดว่าคงจะไม่มีใครกล้าเดินไปเดินมา
ค่ะไม่มีใครเดิน
ไม่มีใครกล้าคุยอะไรกับสลัดสองคนนั้นซึ่งก็ยืนจังก้าอยู่นะ
เขาก็ยืนอยู่ข้างหน้านะคะ
ยืนจังก้าอยู่แบบนั้น
เขาก็เดินไปเดินมาจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายแล้วก็ดูอย่างนี้ดูแบบดูแถวนี้เรียบร้อยไหมแล้วก็ดูแถวอีกแถวเรียบร้อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
สองชั่วโมงกว่าแน่นอนคนถ้าไม่หิวก็คงจะต้องไปเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
เห็นบอกคุณป้อมเป็นคนแรกที่คุยกับเขา